เสื้อสีม่วงกางเกงถุงเท้าสีดำ ผู้จัดการทีมวิชัยมนัส ผู้ควบคุมทีมพุทธคำแสงทองผู้ฝึกสอน เสามงคลสุมมาศเจ้าหน้าที่ทีมณรงค์โพไครและวันชัยภูกองชนะ ผู้เล่นผู้รักษาประตูทีมจังหวัดกาฬสินธุ์ สุภชัยบุญเวอเรอร์ ผู้เล่นกลุ่มที่1หมายเลข39สาครพิรมรักหมายเลข17พุทธคำแสงทองหมายเลข16สำอางสาครพันธ์หมายเลข36วีรศักดิ์จันทดี หมายเลข57ถาวรปัญญาคำ ผู้เล่นกลุ่มที่2หมายเลข29เจนรงค์เวียงวะใส หมายเลข8มานะจันทรัตน์หมายเลข30รัชรักษ์ตรีชาลี หมายเลข23วินยูจุธาทิต และหมายเลข59ชนะสุวรรณเขต เติมให้ผมหน่อย กางเกงสีขาวถุงเท้าสีม่วง ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูธีรพล ศักธนาชานนท์ ผู้เล่นกลุ่มที่1สมัยสมภูมา สุเมธเขาแคน นาวากาโทดำรงพวงทอง แสวงชนะชัย ผู้เล่นกลุ่มที่2สัมพันธ์คามวัน สมชายปิยไพรจักริดเครือเนียม สดใสสุมมาศและชาตรีศรีสภูมิ ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนเมธาสามิบัติ
สมัยก่อนนมบ่นมบูดติลูกพี่
หากระหัดเตะบอลนี่ครับ บ่ต้องห่วง หากระเตะบอลสองมือนึง
โอเคครับ
กรรมการผู้ตัดสินกลางสนาม นพดล แสงน้ำ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง อันนี้ภูบดลไหม ผู้ตัดสินกลางสนามอธิวัฒน์ว่าที่ร้อยตรีอธิวัฒน์เผ่าสาลี ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งวสันต์คนล้ำผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองจีรวัฒน์มูลแวงผู้ตัดสินที่สี่นพดลแสงน้ำ
ระวังระวังระวัง
อีต้นเจ้าย้ายหนาซ่าหายเจ้าคือไม่ยืนอยู่ไกล
ครับที่สนามตอนนี้บอลอยู่ในแดนของจังหวัดร้อยเอ็ดสุเมธออกไปที่แสวง เปิดเข้าตรงกลางให้พี่ตุ้มสมชายปิยไพร ออกมาทางด้านซ้ายให้
พี่มี่สดพี่มี่
ต่อ26คืนไปที่สุเมธ มาที่
ฝากไว้ต่อแล้วเนี่ย
บอลเปิดมาที่17สดใสสุภาพเปิดจาก29ปล่อยให้ผู้สาประตูรับไว้ได้ หน้าประตูรับรองลูกนี้ สกัดไม่ดีให้ใช้สถานที่ตรงนี้เป็นเวทีการออกกำลังกายของผู้อาวุโส ครับ
อีต้นเจ้าย้ายหนาซ่าหายเจ้าคือไม่ยืนอยู่ไกล
ครับที่สนามตอนนี้บอลอยู่ในแดนของจังหวัดร้อยเอ็ดสุเมธออกไปที่แสวง เปิดเข้าตรงกลางให้พี่ตุ้มสมชายปิยไพร ออกมาทางด้านซ้าย
พี่มี่สดพี่มี่
ต่อ 26 คืนไปที่สุเมธ สุเมธมาที่
ฝากมาต่อแล้วเนี่ย
บันเปิดมาที่ 17 สดใส สดใสสุภาพเปิดให้ใช้สถานที่ตรงนี้เป็นเวทีการออกกำลังกายของผู้อาวุโส ครับ